นี่ครับ วิธีหาปู นี่ ปูน้ำลดครับ เนี่ยวิธีหาปูครับ ครับ พอได้อยู่ได้ครับ ลงด้วยครับ งูนี่ ง่ายๆครับพี่น้อง ปู เงี้ยเอาเลยครับเห็นหู เห็นหูแล้วมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาเลยครับพี่น้อง ง่ายๆครับ นี่หมูได้นี่ ครับ ขึ้นมาอีกแล้วนี่เอาเลยครับนี่ ก็มีนะครับ นี่เอาเลยครับพี่น้องนี่ หาง่ายๆครับ ปูน้ำลดครับคันมีหูเห็น เงี้ยเอาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ฮอตบ่เนาะอุ๊บอุ๊บ โอ้ได้อยู่ครับ นี่ ครับผลงานครับ ที่แรกสอนเอาครับ สอนบ่ได้หลายซ้ำแย่ซ้ำครับนี่นี่นี่ มาอีกแล้ว นี่ครับมาอีกแล้วตัวหนึ่ง ครับ ตัวงามครับ ผมเปลี่ยนเบ็ดเป็นเบอร์หนึ่งแล้วครับ นี่ คราวนี้ เด็กปูตัวงามอยู่ครับ เบ็ดผมก็เจ็ดสิบคันครับมันนี่รอบนี้ใส่เงี้ยปูเจ็ดสิบคันพอครับ ขอแต่เห็นหูครับพี่น้อง เห็นหูเราห้องแง่เอาเลยครับ ดึงหญ้าออกดึงหญ้าออกเดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมาครับ มันจะโผล่ออกมาปากหูเองเหรอครับพี่น้อง ตัวนี้คือตายเดี๋ยวคือตัวตาย ตายอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ ผมดึงหญ้าออกมาครับ ดึงหญ้าไว้ เราก็จะเห็นหูมัน แล้วมันก็ขึ้นมาเองครับ พอขึ้นมาปุ๊บห้องแง่เอาเลยครับ ง่ายดีครับ นี่นี่นี่ตัวนึง นั่น ได้ง่ายกว่าไปสอนดีครับ สอนเมื่อยโพดครับ สอนเอาเมื่อย อีกตัวนึงครับ อุ้ยลงไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นมาครับ อืมเอา เอาเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ได้อีกแล้วครับ ขนาดลงไปลึกยังขึ้นมาขึ้นครับ มีแต่ห้อยแง่ครับ ตัวน้อยเอาไว้เพื่อ หาได้เปลี่ยนเหยื่อครับ หาเหยื่อหล่อนพอได้เปลี่ยน ตัวน้อย